กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะตำบลหนองเมือง เจ้าอาวาสวัดภูน้อย คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านผู้มีเกียรติ และท่านผู้ชมทุกท่าน มหกรรมมวยโลกส่งเสริมการศึกษา ถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 จากเวทีมวยชั่วคราววัดพุน้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี โดยมีบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ และมีบริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปจำกัด รับหน้าที่ดำเนินการประสานงานถ่ายทอดสด โอกาสนี้กระผมขอแนะนำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และผู้ที่มีส่วนร่วมผลักดันให้งานนี้ประสบความสำเร็จดังต่อไปนี้ เจ้าคณะตำบลหนองเมือง เจ้าอาวาสวัดพุน้อย ท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มาลีหอม
ใช่ไหม
ผู้กำกับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 7 จังหวัดนครปฐมพันตำรวจเอกทิศอนันต์แสงชัยพันธ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านหมี่พันตำรวจเอกเฉลิมชัยมณีวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลบ้านหมี่นายจิรศักดิ์ทองศักดิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วง นายสุพจน์สมสิงห์
โอ้โห
ประธานนักศึกษาปริญญาเอกรุ่น 3 ปทุมธานี นายประยุทธ์คงเฉลิมวัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองบ้านหมี่ นายจักรพันธ์ลาวงไทย คณะกรรมการจัดโฆษกเศรษฐีเรือทอง มหาพินโย
เขาจะยื่นให้คุณแล้วคุณจะไป
นายสำรวยแสงม่วง
จำไว้คำนี้
และขอแนะนำผู้สนับสนุนรายการที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในวันนี้ เริ่มจากผู้แทนบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพลำดับต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับมวยคู่เอกของรายการ นักชกทางด้านมุมแดง เป็นคู่ชิงแชมป์ WBC เอเชียรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทน้ำหนักชั่งได้ 115 ปอนด์เทพฤทธิ์เจนิฟูดก่อเกียรติยิม
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทอง ยามเช้า
สำหรับผู้ที่ร้องเพลงชาติจบไปนั้นได้แก่คุณฤทธิ์ลือชานะครับ นายกสมาพันธ์ ไก่ชน
Let's build up some steam!
All right.
You the cat, who's the cat? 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 I'm the cat! Surprise!
อยากเห็นหน้าเด้ อยากเห็นหน้าคนว่าคิดฮอด โทรศัพท์มาคุยตลอด บ่เคยเว้นมือสิโทรหา กัน น้ำเสียงของเจ้าจดจำขึ้นใจ
หัวเกาะว่านี่แหม่
อยู่ที่ภาคอีสานบ้านนอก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  บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกโอ้ละนอออออเย่
โอ้ยอีลาดเผาใหญ่เอ้ย <laughs>